สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนคัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะสำหรับผมก็จะคัด ทีมจากลีกไหนมาให้เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่า ข่าวหรือว่า พวกสถิติเนี่ยมันก็จะมีมาให้วิเคราะห์ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเอาเหอะ ผมก็ยังคัดบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับคืนนี้เนี่ยมีทั้ง เยอรมนีจะพบกับยูเครนนะครับในเวลา 5 ทุ่ม โมร็อกโกเจอเคปเวิร์ดเคปเวิร์ดก็เป็นหมู่เกาะที่อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับ แล้วก็มีนี เวลโอบอยเจอยูเนียนซานตาเฟ่ในเวลาเที่ยงคืน นะครับก็เดี๋ยวมารับชมทีเด็ด กันได้เลยนะครับเริ่มต้นด้วยคู่เด่นคู่แรกนะครับเรา อยู่กันที่ประเทศเยอรมนีนะครับวันนี้ที่สนามอาริอันอารีนาเป็นเกมกระชับมิตรทีมชาติระหว่างเยอรมนีพบกับยูเครนนะครับ วันนี้เป็นเจ้าบ้านเยอรมนีต่อยูเครนด้วย rate ลูกครึ่งแล้วก็ over under อยู่3ลูกนะครับ ก็ เยอรมนีเองก็ถือว่ามีสถิติที่ยอดเยี่ยมกับการเจอกับยูเครนนะครับ เกมล่าสุดเจอกันเมื่อยูฟ่าเนชั่นลีก ปี 2020 ย้อนไป 3 ปีนะครับเยอรมนีเอาชนะ ยูเครนด้วยสกอร์ 3-1 แล้วก่อนหน้านั้นเจอกันก่อนหน้านั้น 1 เดือนในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกนี่แหละเยอรมนีบุกไปอัดยูเครนด้วยสกอร์ 2-1 นะครับเจอกันตั้งแต่ปี 2011 เนี่ย 4 ครั้งไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องหรือว่าบอลยูโร ครับนะครับเป็นเยอรมนีชนะ 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วเอเชียนลีกเนี่ยถ้าดูใน เกมที่เป็นเกมที่มีถ้วยนะครับ เยอรมนีก็จะสามารถเก็บชัยชนะเหนือยูเครนได้ไม่ยากนัก แต่ว่าย้อนไปเมื่อปี 2011 เกมอุ่นเครื่องยูเครนทำได้ดีนะครับแต่ว่าเล่นที่บ้านยูเครน เกมล่าสุดเยอรมนีก็ไปอุ่นกับเบลเยียมมาทำอะไรเบลเยียมไม่ได้นะครับ แพ้มา2-3 แล้วก็เกมก่อนหน้านี้อุ่นเครื่องกับเปรูเล่นในบ้านชนะเปรู 2-0 ถ้าเทียบศักยภาพทีมวันนี้นะเจอกับยูเครนนะครับ ก็ถือว่าศักยภาพเหนือนะแต่ว่าถ้าเราไปพิจารณาเกมเยือนของยูเครนเนี่ย rate FT 1x2 ออส ให้อยู่ราวๆ 7.5 จนถึง 9 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในเกมที่เจอกับเปรูเนี่ยภาพรวมคล้ายกันแต่ว่าเปรูให้ถึง 10.00 นะครับก็ rate เอเชียนะครับต่อลูกครึ่ง เท่ากันแล้วก็เป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับ ส่วนยูเครนเองเกมล่าสุดบุกไปแพ้อังกฤษมา 2-0 วันนี้จะเป็นเกมแรกนะครับที่ออกมาอุ่นเครื่องหลังจากที่เล่นในเกมยูโรครับ ไปเมื่อตอน ต้นปีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ายูเครนเองน่าจะสู้เยอรมนีไม่ได้นะครับแล้วก็เอเชียนลีกช่วงหลังเองก็ถือว่าหลุดด้วย นะครับแต่ว่าในเกมอุ่นเครื่องเนี่ย วันนี้นะผมยังมองว่าเยอรมนีน่าจะเป็น เกมแรกที่อาจจะพลิกกลับมา ทำเงินในเรทลูกครึ่งได้นะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ย ตัวผู้เล่นเนี่ยน่าจะไม่ได้หนีกับนัดที่แพ้ เบลเยียมนะครับพวกทิโมแวร์เนอร์แล้วก็ฟูคลุก แนวรุก2คนนี้ก็ถือว่าลงสนามนะครับ แล้วก็มี นาบี้พวก เกอโรสกาแต่ว่าในแนวรับเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังเป็น มือใหม่อยู่นะครับ วันนี้เนี่ยดูถ้า Over Under นะผมยังชอบไปที่บอลต่ำ3ลูกแต่ว่าเรทเปิดมาต่อลูกครึ่งชนะ 2-0 น่าจะทำได้ ระยะเชียร์เยอรมนีเรทต่อลูกครึ่งเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งโมร็อกโกนะครับ จะเล่นในบ้านพบกับ หมู่เกาะเคปเวิร์ดนะครับก็กระชับมิตรทีมชาติในเวลาตี 2เรทเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกเดียวนะครับแล้วก็ over under ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้ก็น่าแปลกนะผมมองว่าโมร็อกโกเองน่าจะ เก็บชัยชนะเหนือเคปเวิร์ด ได้ไม่ยากนักเจอกัน3ครั้งชนะ2เสมอ1นะครับ เกมล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องเสมอเปรูมา 0-0 แล้วเกมก่อนหน้านั้นเมื่อ 26 มีนาคมโมร็อกโกเฉือนบราซิลได้ด้วยนะครับ 2-1 ในช่วงบอลโลกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สำหรับโมร็อกโกเองก็อาจจะมีชนะ โปรตุเกสเสมอสเปน นะครับชนะเบลเยียมด้วย ก็เข้ารอบลึกมาแพ้ฝรั่งเศสแล้วก็ ชิงอันดับที่3กับโครเอเชียก็ทำได้ดีแต่ว่ายังสู้โครเอเชีย ไม่ได้นะครับ เอเชียนลีก10 เกมย้อนหลังตัดเหลือ8นะครับทำเงินไปได้ทั้งหมด5ครั้งก็ถือว่าทำเงินยอดเยี่ยม ส่วนเคปเวิร์ดเองถ้าเจอทีมในระนาบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นเซียราลีโอน นะครับสวาซีแลนด์พวกนี้เก็บชัยชนะได้หมด เคปเวิร์ดนี้ผมหาข่าวมานะมีเป็นหมู่เกาะที่มีประชากรราวๆ 500,000 คนเองนะครับ แล้วเรทเปิดมาต่อ 1 ลูกของโมร็อกโกเนี่ยผมยังมองว่าต่อไม่แพงนะครับ แล้วช่วงหลังผลต่างประตูได้เสียโมร็อกโกก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับ ราวๆ1ประตูกับ10เกมหลังสุด ก็วันนี้เนี่ยดูแล้วนักเตะน่าจะออกชุด บอลโลกอาจจะมีสลับบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ช่วงหลังมา โอเคถ้าไปดูเกมเปรูเนาะ มีใบแดงคนละใบด้วยทีมละใบด้วยแล้วก็ ในส่วนของตัว ที่มีชื่อเสียงยกตัวอย่างเช่น แนวรับอย่างอากุตอย่างเงี้ยครับก็ลงด้วย แล้วก็มีแนวรุกอย่างเอเนสรีซอฟยานเอมราบัต นะครับฮาคิมซีเยก ลงกันครบวันนี้ดูแล้วเลทต่อลูกเดียวไม่น่าพลาดหรือให้เป็นทีเด็ด VIP นะครับคู่โมร็อกโกกับ เคปเวิร์ดก็ยังไงอย่าลืมกดแอดดีเดียว789คัด ทั้งบอลเอเชียนกับและบอลโอเวอร์เดอร์มาแนะนำเพื่อนๆรวมไปถึงตัวซูเปอร์ VIP กดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือกดแอดดีเดียว789ตามขอทีเด็ด VIP คู่โมร็อกโกกับเคปเวิร์ดได้เลยครับคู่สุดท้ายเป็นเกมอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ถือว่าเป็นไม่กี่คู่ที่อยู่ในลีกแอฟอเมริกาใต้แล้วเตะกันไว คู่นี้มีคู่เดียวเลยมั้งเป็นนี เวลโอบอยนะครับจะเปิดสนามเอสตาดิโอนีเวลโอบอย พบกับยูเนียนซานตาเฟ่นะครับเลทเจ้าบ้านต่อ ถึงลูกเองแล้วก็โอเวอร์เดอร์อยู่2ลูกนะครับ คู่นี้น่าสนุกนะครับไปดูด้วยตารางคะแนนมาแล้ว นีเวลเนี่ยอยู่อันดับ11แล้วก็ไม่แพ้มา2เกมติดแล้ว เล่นทั้งหมด19เกมชนะ7เสมอ6แพ้6ส่วนยูเนียนเนี่ยอยู่อันดับ27เลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มบ๊วยเนาะ ก็หลังจากที่ชนะ3เกมติดแล้วก็ไปพลาดท่าแพ้ รวมไปถึงเกมล่าสุดก็เสมอด้วยนะครับก็เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผล ที่ทำให้ยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยน่าจะมาแพ้นีเวล โอบอยได้นะครับ แต่ว่าในช่วงหลังที่ผ่านมานีเวลโอบอยเองก็ไปเยือนซานตาเฟ่ ยูเนียนซานตาเฟ่ก็ชนะด้วยนะครับเกมล่าสุดเจอกันมาเมื่อ1 ตุลาคมนีเวลโอบอยชนะยูเนียนซานตาเฟ่ 1-0 แล้ว10เกมหลังสุดมี inside นะครับ เป็นบอลต่ำทั้งหมดเลย10เกมต่ำไป8เสมอ1บอลสูงเกมเดียวเจอกันมาตั้งแต่ปี 2016 สลับกันชนะสลับกันแพ้มาเรื่อยแต่เอเชียนกับในรอบ4ปีหลังมาเนี่ย ต้องยกให้นีเวโอบอยทำเงินได้มากนะครับแล้วเลทไม่เคยต่อ ยูเนียนซานตาเฟ่ถึง1ลูกเลยนะครับหรือถึงครึ่งลูก เลยนะครับส่วนใหญ่ต่อประมาณสักเสมอครบครึ่งนะครับ เกมล่าสุดนีเวโอบอยก็ไปเก็บชัยชนะเหนือซานโตสในเกมบอลถ้วยโดยสกอร์ 2-1 นะครับแล้วก็เป็นการที่10 นัดหลังสุดชนะไปทั้งหมด5ครั้งเสมอ3แพ้2มีเกมไปเยือนลานุสแพ้ 1-0 แล้วก็ไปเยือนเบลกราโนแพ้ 1-0 นะครับ ดูในบ้านนะนีเวโอบอยผมมองว่าเน้นนะ ดูแล้วช่วงหลังทำเงินได้เยอะด้วยกับบอลในบ้าน ส่วนทีมเยือนเองยูเนียนซานตาเฟ่เก็บชัยชนะ3เกมติดนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมดูตรงนี้ หลุดไปนะครับขวาเป็นหลักเนาะ ก็ฟอร์มเริ่มฟื้น เก็บชัยชนะมา3เกมรวดแล้วเกมล่าสุดเล่นในบ้าน สามารถชนะกิมนาเซียลาพลาต้ามาได้ 2-0 เชียร์นี่แคปทำเงินหมดเลย คู่นี้บอลในบ้านก็แข็งบอลนอกบ้านอย่างยูเนียนซานตาเฟ่ก็ทำได้ดีนะครับ ช่วง 3 นัดหลังสุดเสียประตู นีเวลบอยเนี่ยเสีย 1 ประตูส่วนยูเนียนซานตาเฟ่ทำได้ 4 ไม่เสียประตูเลยถือว่าฟอร์ม ร้อนแรงมากถ้าอยู่บอลรองก็มีโอกาสเพราะว่า rate ประมาณสักรองครึ่งลูกเนี่ยยังทำเงินได้แต่ว่าที่ชัวร์เนี่ย ยังชอบเป็นบอลต่ำนะครับคู่นี้เชียร์สนุกสนุก ขออนุญาตอยู่บอลต่ำ2ลูก นะครับ เชียร์ได้ เดี๋ยวเราไปทวนกันเลยนะครับว่าคืนนี้เนี่ย3คู่ผมให้ทีเด็ดอะไรกันไปบ้างครับ ทีเด็ด VIP นะครับมาแนะนำเพื่อนๆประจำวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนเหมือนเดิม นะครับคืนนี้เนี่ยทีเด็ด VIP ให้เป็นคู่โมร็อกโกกับเคปเวิร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทั้งเอเชียนแคปแล้วก็เวอร์เดอร์เลย นะครับแล้วก็ตัวที่เน้นย้ำน่าจะเป็นคู่ นีเวลโอบอยนะครับเวลาเที่ยงคืนเจอยูเนียนซานตาเฟ่ คู่นี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับขออนุญาตอยู่บอลต่ำ2ลูกเนาะ สำหรับคู่นีเวลบอยกับยูเนียนซานตาเฟ่เชียร์บอลต่ำได้และคู่เด่น วันนี้เยอรมนี5 ทุ่มเจอยูเครนนะครับ ก็น่าจะต้องเชียร์เยอรมนีแหละกล้าต่อยูเครนทั้งลูกครึ่ง นะครับแล้วก็ผลงานในบ้านของเยอรมนีเองแล้วผลงานส่วนตัวกับยูเครนก็ถือว่าทำได้ดี นะครับก็เล่นในบ้านใน ประเทศเยอรมันเนี่ยยังไงช่วงหลังเยอรมนีเองต้องเอานะครับ เพราะว่าในช่วงบอลโลกทำผลงานไม่ดีนะครับขออนุญาตเชียร์เยอรมนีเลทต่อ ลูกควบลูกครึ่งนะครับเชียร์เยอรมนีเชียร์ได้ครับ หมดน้ำมวลเป็นทีเด็ดประจำวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดแอดดีๆ 6789 หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ตามมาขอทีเด็ด VIP คู่โมร็อกโกกับเคปเวิร์ดได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีทรรศนะคอยตาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาดูช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่น ของเราได้นะครับหรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ แอดกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมตอบเองทุกวันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ